มาจากน้ำ ย่างดุกนา ไข่เต็มท้อง ย่างไว้ลาบพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้เมนูลาบปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ อยู่นะพ่อน้องออม เดี๋ยวพ่อน้องออมย่างซะก่อน เตาถ่านหอมๆ เอาพี่น้องนี่ เปิดออก โอ้ย หอมขนาดพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้ว ใกล้สุกแล้ว พ่อน้องออมเดี๋ยวหางตองปิดไว้อีกซะก่อน หอม ตึงหอมหางตอง ตึงหอมปลาดุกเข้ากันเป็นหยังบ่เนี่ย เอาพี่น้อง บาดนี้สุกแล้วบาดนี้ ปลาดุกพ่อน้องออมย่างไว้ หอมขนาด เหลืองอุ้ยหุย สุกเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็ไปลาบ ค้างหม้อปลาแดกก่อนครับพี่น้อง บาดนี้ เสียดายถ่านมันแม่นดอก เอาค้างหม้อปลาแดกไว้ วันนี้ก็สิไปสับปลา ไป มาพี่น้อง มาเรียบร้อย ย่างหอมๆ ปลาดุกนาหอมๆ ซอยข่าใส่อีกหน่อยพี่น้อง ลาบปลาดุกต้องใส่ข่า จั่งหอม ใส่ข่าลงไป บาดนี้ เอา ได้แล้วพี่น้อง บาดนี้ แหลกแล้ว มุ่นแล้ว ขั้นตอนต่อไป พ่อน้องออมก็สิไปลาบให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ ไป ขั้นตอนการลาบพ่อน้องออมเด้อ ใส่พริกป่นลงไป เอา คันมักเผ็ดก็ใส่หลาย ข้าวคั่ว พอ น้ำมะนาวหนึ่งลูก น้ำปลา พอ แป้งนัว ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย น้ำปลาร้าที่ต้มไว้ใส่หน่อยหนึ่ง ใบมะกรูด ผักแพว สะระแหน่ ต้นหอมผักชี หอมเปรย์ ใส่ลงไป คนให้เข้ากันพี่น้องบัดนี้ ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกนาเด้อพี่น้องเด้อ ปลาดุกบ้านเฮาเนี่ย บ่แม่นปลาดุกเลี้ยงนะเนี่ย ปลาดุกนา ใส่ปลาแดก พอได้คุย คนให้เข้ากันพี่น้อง เอา ตาแซ่บบ่พี่น้อง ถ้าเป็นตาแซ่บ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ต่างประเทศในประเทศก็ได้ นำ ลูกโดด กระเทียม สวัสดีครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ มา ลาบปลาดุกพ่อน้องออม แซ่บๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ ต่างประเทศในประเทศ เคยเฮ็ดแล้วพี่น้อง เคยได้กินข้าวมามันเที่ยง มา ขออนุญาตคุยคำใหญ่ๆ บาดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ ต่างประเทศในประเทศ แซ่บๆ กันเด้อพ่อน้องออม ใบผักอีเลิศอ่อนๆ ลาบปลาดุกนาบ้านเฮา คุยคำใหญ่ มาจาก น้ำ มันแซ่บ หอมกลิ่นข่า ยอดผักกาดหิน ยัดใจดีเว้ย ก๋วยเตี๋ยว ลาบปลาดุก ซดเอาพี่น้อง นี่คัก น้ำ ปลาดุก คันเป็นปลาดุกบ้านเฮานี่ ย่างก็หอมหอม มาเฮ็ดแบบนี้แม่นแซ่บพี่น้อง บ่มันหลาย ใส่กระเทียมพร้อม นำ แซ่บ ไปทางนี้ก่อน อีพิษเนี่ย แซ่บอยู่เนาะ เอาไปที่นี่เด้อ พ่อลูกอามกินข้าวกินน้ำต่างเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนำ EP หน้า จั่งมาเบิ่งกันใหม่ว่าพ่อลูกอามเฮ็ดหยังพี่น้อง พ่อลูกอามก็ไข้ คือเฮ็ดบ่นั่นปานใด เฮ็ดกินผู้เดียวเด้พี่น้อง บ่ได้แบ่งไว้ให้ผู้อื่นเด้ อันนี้ก็กินบ่เบิด ถือไว้กินมื้อแลงอีก EP หน้าเจอกันใหม่ครับ ขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพ สวัสดีครับ